อ่ะ
เดี๋ยวไปทางนี้
โอเค2 นิ้วค่ะ
กับ
เออ ขอบคุณค่ะ
ตลาดยานะครับ
เหรอ โอเค
ต่อใช่ไหม
ขอบคุณครับ
85ครับ85ครับ
ขอบคุณครับ
85ไป
เออ
เขาสูงมาก
88ค่ะ 88 ครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน มายัง
ขอบคุณครับ
88จ้า88มีไหมครับ ได้
จริงเหรอ ขอบคุณครับวันนี้คนเยอะเนาะ ได้ครับวันนี้มาบริการ
79ไปอะไร
ขอบคุณครับ อ้าว
ลานะ
บูมแมลงเหรอ
เฮ้ยเป็นหมดพี่นี่โหคนเยอะมากทุกคนเห็นไหม
อะไรไป
ที่สุดเลย
หนึ่งสอง
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยทุกคนนะ น้องนุชก็มาน้องนุชบกมือหน่อยเร็ว น้องนุชบกมือหน่อย น้องนุชน้องสาวพี่ดิวนะครับมาเดี๋ยวนี้เลย
ได้ครับ
พี่ดิวนะครับ
ฉันพูดพอแล้ว
คืนนี้เจอกัน5 ทุ่มนะทุกคนนะครับกับพี่ดิวประธานนารานะครับ คืนนี้เตรียมตัวสนุกมวนนะครับ
ขอบคุณครับ โอ้จริงเหรอ
ได้คิวแรก
ขอบคุณครับ ได้กินยัง อ๋อได้คิวแล้วได้ทานแล้ว
82จ้า82ครับ
ได้
82ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณครับ ได้ทานยังครับสุดหล่อ
ถ่ายกับสองคนค่ะ
โอ้สุดหล่อยังเอาไส้อะไรช็อกโกแลตปะ
รอนะ
ทำให้
ยิ้มหล่อใช่ไหม
ยิ้มหล่อยิ้ม นาร่า
จ้า
ทำให้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะช็อกโกแลตไหม
เอาแยมสตรอเบอรี่
โอ้ย นาราฟิว
83พี่ดิวนี่83หนูช็อกโกแลตเอาสตรอเบอรี่นะ โอเค อันนี้83
83ครับ
83ครับ
83พี่ยินยกให้น้องขอบคุณครับ
83ครับเอาไป
โอเค
เอาไปด้วยนะ ขอบคุณมากครับ
81ค่ะ81ค่ะ
81ครับ
81ค่ะ
81ครับทางไหนเอ่ย
น้องบอกน้ำคนบอกไปยัง
บอกไส้แล้ว นี่ ขอบคุณพี่นาราเร็ว
ขอบคุณค่ะสวยก่อนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคุณพ่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ดูหน้าพ่อค้า
ดูสเต็ปนี่
เปิดบาร์พ่อค้าหน่อยค่ะ
เอ้ยพ่อค้าตะกร้าไหนคะ
อันนี้ไส้อะไรแม่
การแลฟูคือดีมากใช่ใช่ใช่คืนนี้ไลน์นะครับ5 ทุ่ม5 ทุ่มครับ
อันนี้ต้องวาง
5 ทุ่มครับ
โอ้
5 ทุ่มตรงพ่อค้าหน้าใสเกินพ่อค้าใช้ครีมไข่มุกกับเรตินอลครับ ใช่
อันนี้มันใช่ชีสนะครับชีสพิซซ่า
โหทุกคนดูชีส
ไอเยอะมากค่ะ
อันนี้เป็น
แม่บอกอย่างละ2-3 ชิ้น
กุ้งจากอยุธยานะ ปลา
อันไหนหมดก็
ปลาหมึกจากแม่กลองครับเฮ้ยขอบคุณของขวัญครับมีคนบอกของขวัญให้พี่ขอบคุณครับพ่อค้าหล่อมากครับพ่อค้ารู้ตัวครับ
ให้เยอะมาก
โอ้
โหอะไรอ่ะ
445 คน
โหปังมาก
คนดูเยอะเกินเลิศมากค่ะโอ้
นี้ราคาเท่าไหร่
แล้วก็ซอสแม่ซอสอะไร
ใช้เรตินอลอยู่ค่ะใช้ดีมากใช่ใช่เรตินอลใช้ดีจริงครับแล้วเราเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะซึ่งปริมาณเป็น 17 ml นะครับผมเพิ่ม
โอ้
7 เท่าน่ากินมาก
เป็นไงบ้างคะ
เลิศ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 
กดหนึ่งครับใคร F ใคร F ใคร F กดหนึ่งนะกดหนึ่งนะใคร F
เนาะพริกเผานะครับแซ่บ
เยอะๆจ้า
ตอนนี้คิวหมดแล้วครับ โอ้โห
จุกนี่นะเดี๋ยวหนูสั่งได้เลยนะ
ไปนะคะอยาก
แซลมอน
สั่งแบบเหมือนคิดได้แล้วอ่ะที่แบบแซลมอนแซลมอนแซลมอนยังอยู่ไหม
มี
เอาพิซซ่าแซลมอนก็ได้
อุ้ยแซลมอนทำเสร็จแล้วต่อไปเป็นหน้าแซลมอนไหมอันนี้สามอะไรแซลมอนนะ
เอาแซลมอนให้น้องพิซซ่าทำเสร็จแล้วใช่ไหม
พิซซ่า
โอเคจ้ะอีกอันหนึ่งเป็น
แซลมอน
นี่อยู่ดีที่พี่ดิว
ใส่อยู่
มีคนจำชื่อนี้ได้อ่ะ
นารานาดิวเหรอ
นาดิว
อ่า
ช่วยแล้ว
พี่อินไปทำคู่พี่ดิวให้ดูหน่อยพี่อินเขาเขินครับเขาไม่อยู่แล้ว
150
พี่ดิว
154
เอาไว้พักแล้วกันนะ
พี่ดิวทำไมเว้นตรงกลาง
นี่ให้แต้มเอาไว้ละพี่ดิว
พี่ดิวเว้นกลาง
แต้มได้แต้มแต้ม
แต้มไว้เลยแม่แต้มไว้เลย
แต้ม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  ม
เลิก
จ๋า
ใช่
ตัวจริงน่ารักอ่ะ เดี๋ยวถ่ายไปฝากแม่ก่อน
ครับอย่าลืมมาอุดหนุนเคฟนะคะ
แม่ติดตามอยู่
นาราได้นะที่ตลาดแกรนด์อยุธยา
ทำไมดูแล้ววุ่นวายเอ้าพี่ดิว พี่ดิว พี่มาส่องงานน้องนาราเหรอ
ไม่พี่มาหาเงินใช้หนี้ หาเงินใช้หนี้ครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับ
พ่อค้าเคที่แจกฟรีนะคะวันนี้
156
พี่ดิวลืมมีคนบอกว่าพี่ดิวลืมทานเลย
ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเลยนะ
พี่
ชาวเน็ตก็จับผิด
พี่อย่าจับผิด
ไม่ทาทีหลังได้
ไม่อันนั้นเป็นสูตรของ
อินทำเลยมีคนบอกว่าพี่อินทำเลย
พี่อินไปทำ
พี่อินทำเลย
แต่ไฟเยอะมาก
อยากกินค่ะ จะรอนะ
จบ
จบให้เลยจบ
มายอง
5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่มนะมีกล่องพิเศษนะ
แค่หนึ่ง
พี่ดิวหน้าโคตรจะเด็ก หน้าเด็กเฉยๆไม่พอนะต้องโคตรจะเด็ก
ขอบคุณนะคะ
ไม่เราต้องเก่งด้วย อย่าหล่อแต่หน้าตา
เก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องครบ
ใช่สวัสดีค่ะ
มายองเนสใส่ไหมลูก
ไม่มาขายแถวดอนเมืองเหรอ มีคนบอกว่าไม่มาขายแถวดอนเมืองนะอ๋อพี่ดิวไม่ได้ทำอาชีพขายเคฟนะคะ
ถ้าพี่จะขายพี่ต้องไปกับนาราจ้างงานเราได้เนอะนารา
ใช่
งานคู่
เป็นงานแพ็คคู่นะ
เป็นงานแพ็คคู่แต่เงินให้นารานะพี่ไม่เอา พี่ไม่เอา ประกาศเลยนะครับใครจะจ้างงานเหมาเคฟเรานะคะทั้งคู่นะ ค่าตัวให้น้องนาราคิดไปเลย แต่พี่จะไปช่วยทำเคฟเพราะว่าพี่รู้สึกว่าแบบอยู่บ้านเหงาๆก็ไปช่วยน้องสาว
ช่วยกัน
ใช้หนี้กัน
สนุก อันนี้รวมแผ่นที่หนึ่ง
มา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  กลัวน้องเหนื่อย
ถูก
สู้ๆนะคะของเราอีก30,000 กว่าจะถึง100,000ใจแล้วสู้ๆนะ
มา
ใส่เยอะมาก
มาลูก
พี่บอกว่าได้ครบ100,000ใจแล้วขอไปรักษานิ้วก่อนเดี๋ยว
ขอ100,000
หมายเลข
หมายเลขถ่ายลง
ทุกคนขอ100,000ใจนะ
157ค่ะ
157ค่ะ
157ครับทุกคน
พี่คิวเท่าไหร่
ดูพี่ดิว
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นนะแม่
นี่ตอนนี้เลยตอน
นี่
อุ้ยอันนี้ไส้แน่นมาก
นะคะ
ทำเคฟครั้งที่7
ใช่ด้วย
158จ้า
6 โมงค่ะทุกค่ะ
มัน มาหมอย
แต่ว่า
เย้ขอบคุณพี่ดิวมาก คืออยากเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของหนูที่แบบว่าไม่เคยมีลูกค้าเยอะขนาดนี้เลย แล้วก็ได้เห็นว่ายังมีคนรักเราแล้วอยากมากินเคฟเรามารอเราตั้งแต่บ่าย 2ยันแบบว่าเนี่ย2 ทุ่มแล้ว
แล้ววันนี้สนุกมากนะคะ วันนี้เจอกัน5 ทุ่มนะ
ได้เจอกัน5 ทุ่มขอบคุณพี่ดิวนะคะ
Enjoy
5 ทุ่มเจอกันแม่ฝากดูด้วยมีเรื่องจะเมา
หลายเรื่อง
หลายเรื่อง
กดแชร์ไว้เลย
กดแชร์ไว้เลยค่ะ
เจอกัน